หลังจากที่ได้ฟังข้อมูลจากแฟม พวกเอาก็ได้มาประชุมแผนการกัน อันดับแรกพวกเราจะไปที่เมืองเซมพาร์ตเพื่อขอให้ท่านแคลนจัดเตรียมเรือให้ จากนั้นก็จะออกเดินทางไปที่จักรวรรดิเพื่อเจรจากับนายกรัฐมนตรีชาร์กมาเพื่อให้มาเป็นคนกลางเพื่อเจรจากับแคว้นพาราไดซ์จากนั้นพวกเราก็จะเดินทางไปที่แคว้นพาราไดซ์อย่างเป็นทางการเพื่อเจรจาขอเข้าเป็นพันธมิตรด้วย ซึ่งเอาก็คิดที่จะให้รีเซียเป็นคนจัดการเรื่องนี้ เพราะด้วยทักษะทางด้านการเมืองของรีเซียคงไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่มิเลก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยสักเท่าไหร่ เพราะรีเซียยังเป็นเด็กอยู่ รีเซียก็บอก เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหา เพราะการเจรจาในครั้งนี้ เธอคิดจะให้ท่านลูเมลเดินทางไปด้วย รีเซียก็บอก เธอแค่ต้องการให้ท่านลูเมลนั้นไปยืนอยู่ข้างๆเธอเพียงเท่านั้น ก็อย่างที่รู้กันว่าคำพูดของเด็กนั้นไม่ค่อยมีน้ำหนัก และไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ แต่ถ้าหากมีท่านลูเมลที่เป็นผู้ใหญ่อีกทั้งก็ยังเป็นมือขวาคนสนิทของท่านแคลนที่เชื่อใจมากที่สุดอยู่ด้วยคำพูดของเธอก็จะดูน่าเชื่อถือมากขึ้น การเจรจานั้นเราจะใช้แค่คำพูดไม่ได้หรอกนะ การเจรจาที่แท้จริงมันเริ่มขึ้นตั้งแต่ตอนที่เรานั่งเก้าอี้แล้ว มิเรที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้กล่าวชมรีเซีย ช่างเหมาะสมกับที่เป็นหญิงสาวที่เอาเลือกซะจริงๆ ชาลอตที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจ เพราะเธอนั้นไม่ยอมรับว่ารีเซียเป็นคู่หมั้นของเอาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว และในขณะที่ชาลอตกำลังบ่นอยู่นั้น รีเซียก็ได้กล่าวชมชาลอตแบบไม่หยุด ดิฉันดีใจมากๆเลยนะคะ ที่จะได้อยู่ใกล้ๆท่านชาลอต รีเซียก็ได้ขอให้ชาลอตสอนเรื่องความรู้เกี่ยวกับเวทมนต์ให้กับเธอด้วย ชาลอตที่ถูกชมก็ถึงกับเขินหน้าแดง และได้ลืมเรื่องก่อนหน้านี้ไป ในตอนนั้นอาวก็ได้ขอให้ชาลอตติดตามรีเซียไปด้วยในฐานะองครักษ์ เพราะเธอเป็นคนที่ต่อสู้เก่งที่สุดในบรรดาทุกคนแล้ว อีกอย่างการเดินทางในครั้งนี้จำเป็นที่จะต้องล่องเรือ เขาเลยอยากจะให้ชาลอตได้ออกไปสำรวจโลกกว้างด้วย ชาลอตที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบตกลงที่จะเป็นองครักษ์ให้กับรีเซีย ตัดมาในตอนเดินทาง ชาลอตนั้นก็ได้แต่หลับตลอดทาง เอาที่เห็นแบบนั้นก็หนักใจ รีเซียก็บอกอย่าได้ดูท่านชาลอตเลย เพราะพรุ่งนี้ก็จะต้องเดินทางหนักแล้วให้พักผ่อนไปแบบนี้ก็ไม่เสียหายอะไร ในตอนนั้นแฟมก็ได้ขี่ม้ามาขนาบข้างรถม้าเพื่อมาแจ้งข่าวด่วนให้กับเอา แฟมก็บอก ดูเหมือนว่าในตอนนี้บาซามาร์กจะร่วมมือกับแคว้นชัยแล้ว และถ้าหากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไร เขาจะกลับมาแจ้งอีกทีหลัง พอพูดจบแฟมก็ได้ขี่ม้าจากไปทันที เอาที่ได้รู้ข่าวจากแฟมก็เป็นกังวล เพราะถ้าหากเป็นแบบนี้แคว้นเมไซอันจะต้องถูกขนาบโจมตีทั้งสองข้าง และคงจะแพ้สงครามไปในที่สุดแน่ รีเซียก็ได้บอกให้เอาสบายใจได้ เพราะถ้าหากเราได้แคว้นพาราไดซ์เข้ามาเป็นพันธมิตรแล้วก็ผลของสงครามนั้นก็จะเป็นอันเสมอกัน แคว้นชัยที่ร่วมมือกับบาซามาร์คคงจะคิดว่าพวกเขาได้เปรียบทางด้านสงครามเป็นแน่ แต่ถ้าในเวลานั้นพวกเราได้แคว้นพาราไดซ์เข้ามาเป็นพันธมิตรแต่ก็แคว้นชัยที่บุกเข้ามาก็ต้องเสียเลือดเสียเนื้อไม่น้อย สุดท้ายก็จะได้ไม่คุ้มเสีย แต่เพื่อที่จะให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนั้น ทางเราก็จะต้องเจรจาให้สำเร็จเท่านั้นละนะ รีเซียก็ขอให้เอาเชื่อมั่นในตัวเธอ เอาที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับอึ้งที่รีเซียคิดการไกลถึงขนาดนี้ รีเซียก็บอกการมองการไกลถือว่าเป็นเรื่องพื้นฐานของการเมืองเลยล่ะ เอาก็บอก เห็นทีเขาจะต้องเอารีเซียเป็นแบบอย่างแล้วสิ รีเซียก็บอก เธอก็แค่อยากจะเป็นคนที่พึ่งพาได้ให้กับเอาเท่านั้น เพราะเธอคือภรรยาของเอา เอาที่ได้ยินแบบนั้นก็เขิน งั้นพวกเรามาพยายามกันเถอะนะครับ การเจรจาในครั้งนี้น่ะจะต้องสำเร็จอย่างแน่นอน และหลังจากที่มาถึงเมืองเซมพาร์ตแคลนก็ได้ต้อนรับพวกเอาอย่างดี และก่อนที่จะได้ออกเดินทางแคลนก็มีข่าวร้ายอยากจะมาแจ้ง ในตอนนี้บาสมาร์กได้ร่วมมือกับแคว้นชัยแล้ว รีเซียก็บอกเรื่องนั้นพวกเธอรู้อยู่แล้ว รีเซียก็ได้เสนอ หลังจากที่เจรจากับแคว้นพาราไดเสร็จแล้ว เธอคิดว่าเราควรจะไปเจรจากับแคว้นชัยต่อ เพื่อไม่ให้แคว้นชัยเข้ามาโจมตีแคว้นมิไซอัน แคลนที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับอึ้ง มีทั้งหน่วยสายลับที่ดี และภรรยาที่ดีแบบนี้สมกับที่เป็นเหล่าผู้ที่เอาเลือกมาจริง ๆ ในตอนนั้นเองก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาทักทายพวกเอา ซึ่งชายคนนี้ก็มีชื่อว่าเลน เป็นลูกชายคนโตของแคลน เอาที่รู้แบบนั้นก็รีบทำความเคารพ เลนพอทักทายกับทุกคนเสร็จก็ได้เดินจากไปทันที ในตอนนั้นเอาก็ได้ใช้ skill ตรวจสอบค่า status ต่างๆของเลน ในเวลาต่อมาแคลนก็ได้ขอคุยกับเอาเป็นการส่วนตัว แคลนก็ได้ถามเอาว่าได้ใช้ skill ตรวจสอบเลนลูกชายของเขาหรือเปล่า เป็นยังไงบ้าง เอาก็ตอบรับ แคลนก็บอกเลนนั้นเติบโตมาพร้อมกับความอิสระเสรี จนตอนนี้ก็อายุ 20 แล้ว ซึ่งแคลนก็อยากที่จะดึงความสามารถของเลนออกมา แต่มันก็ติดอยู่ตรงที่เขาไม่รู้ว่าจะทำยังไง เอาที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก ถึงแม้ความสามารถของท่านเลนในตอนนี้จะไม่ได้สูงมาก แต่ท่านเลนก็เป็นคนที่มีพรสวรรค์ที่สมกับเป็นผู้สืบทอดสายเลือดของท่านแคลนเลย แคลนที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจที่เขาสามารถวางใจกับลูกชายของเขาได้แล้ว ตัดมาที่ตลาดในเมืองเซมพาร์ตเอาก็ได้พาทุกคนมาเดินเที่ยวเล่นในตลาด เพราะกว่าที่จะเตรียมเรือเสร็จก็ต้องใช้เวลาสักพัก ชาลอตก็ได้ขอบคุณเอาที่พาเธอมาเที่ยว ในตอนนั้นลีเซียก็ได้ไปสะดุดตากับเครื่องประดับชิ้นหนึ่ง เอาที่เห็นแบบนั้นก็เลยซื้อเครื่องประดับชิ้นนั้นให้กับลีเซีย เพราะในตอนที่แต่งงานกันนั้นเขายังไม่มีของขวัญอย่างแหวนให้กับลีเซียเลย เพราะอย่างนั้นช่วยรับของขวัญชิ้นนี้เอาไว้ด้วยเถอะนะครับ รีเซียที่ได้ของขวัญจากเอาก็ดีใจมาก ดิฉันจะเก็บของขวัญชิ้นนี้เอาไว้เป็นอย่างดี ตัดมาในตอนที่กำลังจะออกเดินทาง ชาลอตที่เพิ่งเคยขึ้นเรือก็ดีใจแบบสุดๆ และในตอนที่เอากำลังคุยกับลูเมลอยู่นั้น จู่ๆเสียงของเลนก็ได้ดังมาจากด้านบน ซึ่งเลนก็คิดที่จะเดินทางไปที่จักรวรรดิร่วมกับพวกเอาด้วย เลนก็บอก พวกนายนั้นยังเด็กอยู่ ต่อให้จะมีลูเมลตามไปด้วยแล้วก็เถอะ แต่ถ้าหากมีเขาไปด้วยมันน่าจะสบายหายห่วง เอาที่ได้ยินแบบนั้นก็เป็นกังวล พร้อมกับที่ถาม แล้วท่านแคลนอนุญาตหรือยัง เลนก็บอก ฉันนั้นโตแล้วนะ ฉันตัดสินใจเองได้ หากได้ผลงานในครั้งนี้กลับมา ท่านพ่อจะต้องชมฉันแน่ เอาที่ได้ยินแบบนั้นก็เหนื่อยใจ และหลังจากที่ออกเดินทางกันได้ไม่นาน ทุกคนก็ต่างพากันเมาเรือ มีเพียงชาลอตที่สนุกสนานอยู่คนเดียว ในตอนนั้นเลนก็ได้เจอเข้ากับผู้ประสบภัยที่กำลังขอความช่วยเหลืออยู่กลางทะเล ซึ่งพวกเขาก็ไม่ได้กินข้าวกันมา2 วันแล้ว อีกทั้งก็ลอยเคว้งคว้างอยู่ในทะเลมาแล้ว3 วัน ในตอนนั้นชาลอตก็ได้ยื่นน้ำให้กับทั้ง4คน แต่ทั้ง4คนกลับจับชาลอตเป็นตัวประกัน พร้อมกับที่บอกให้ส่งของมีค่าทั้งหมดมาซะ ไม่งั้นตัวประกันได้บาดเจ็บแน่ ทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ แต่แล้วชาลอตก็ได้พูดขึ้นมาว่าใครบอกว่าฉันเป็นตัวประกันกันล่ะ พอพูดจบชาลอตก็ได้ใช้เวทมนต์ไฟโจมตีใส่ทั้งสี่คนทันที หลังจากที่จับกุมทั้งสี่คนได้ เลนก็บอกว่าจะนำตัวพวกนี้ไปส่งให้กับทางการเมืองหลวง เอาที่เห็นแบบนั้นก็ถาม นี่พวกคุณไม่ใช่โจรสลัดใช่ไหม เลนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจกับสิ่งที่เอาถาม เลนก็บอก นี่นายถามอะไรแปลกๆ พวกนี้จะต้องเป็นโจรสลัดอย่างแน่นอน แต่เอาก็บอก มีดที่พวกเขาใช้ขู่เมื่อกี้มันนั้นไม่ใช่อาวุธ ดูท่าว่ามันจะเป็นมีดแล่ปลาซะมากกว่า ทั้งสี่คนที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยยอมเล่าความจริง พวกเขาเคยเป็นชาวประมงที่ทำงานอยู่ที่ท่าเรือเมืองหลวงของจักรวรรดิ พวกเขาเคยกู้ยืมเงินจากรัฐบาลมาเพื่อทำกิน แต่เพราะเมืองหลวงประสบปัญหาทางด้านการเงิน มันก็เลยทำให้การกู้ยืมเงินจากเมืองหลวงนั้นมันยากขึ้น พวกเขาที่ไม่มีทางเลือกก็เลยไปยืมเงินจากพ่อค้า แต่ก็จ่ายดอกเบี้ยไม่ไหวจนต้องมาลงเอยด้วยการเป็นโจรแบบนี้นี่แหละ พวกเขาต้องทำทุกวิถีทางเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว แต่เลนก็บอกมันนั้นก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่พวกแกจะมาทำเลวซะหน่อยนี่ เอาที่สงสารก็ได้ยื่นเข็มกลัดของตัวเองให้กับทั้งสี่คนไป หากเอาสิ่งนี้ไปขายก็น่าจะขายได้สัก 3-4 เหรียญทอง แต่ทั้งสี่คนก็ไม่ขอรับ เพราะพวกเขาไม่ต้องการความเวทนา เอาก็บอกเขาให้ยืมต่างหาก และแน่นอนว่าดอกเบี้ยเขาไม่คิด เลนที่ได้ยินแบบนั้นก็ถาม นี่นายเชื่อใจคนพวกนี้ได้ยังไงกัน เอาก็บอก หากเป็นเจ้าเมืองแล้วไม่เชื่อใจประชาชนของตัวเองแบบนั้น จะได้รับความเชื่อใจจากประชาชนมาได้ยังไงกัน ถึงแม้ว่าบางครั้งความเชื่อใจที่เขาให้ไปจะถูกทรยศ แต่ถ้าหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่กล้าที่จะเปลี่ยนมัน ความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายก็คงจะไม่มีวันดีขึ้น ดังนั้นเขาคิดว่าการเชื่อใจประชาชนนั้นสักวันหนึ่งก็จะได้รับความไว้วางใจกลับมาเช่นเดียวกัน เลนที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับพูดอะไรไม่ออกพร้อมกับที่เดินจากไป ทั้งสี่คนที่ได้รับของจากเอามาก็รู้สึกซาบซึ้งและได้ขอตัวจากไป ไม่นานพวกเอาก็เดินทางมาถึงที่เมืองหลวง ซึ่งที่เมืองหลวงก็มีช่องว่างระหว่างความจนและความรวยเป็นอย่างมาก ประชาชนของเมืองหลวงมีแต่จะทุกข์ยากลงเรื่อยๆ กลับกันพวกขุนนางก็มีแต่จะร่ำรวยขึ้น และก่อนที่จะไปเจรจากับชาร์กมารีเซียก็ได้ขอตัวไปเตรียมตัวก่อน ซึ่งพวกเอาก็ได้ยืนรอรีเซียอยู่พักหนึ่ง ไม่นานรีเซียก็ได้กลับมาพร้อมกับชุดที่มีอัญมณีติดอยู่มากมาย ทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ต่างพากันแปลกใจ แต่รีเซียก็บอกหลังจากนี้เดี๋ยวทุกคนก็จะรู้เองนั่นแหละ ตัดมาที่ห้องของรัฐมนตรีชาร์กมา ซึ่งชาร์กมาก็คือคนที่กุมอำนาจที่แท้จริงของจักรวรรดิเอาไว้ อีกทั้งก็ยังเป็นคนที่มีความสามารถอย่างที่แฟมบอกเอาไว้ ชาร์กมาก็เชิญให้พวกเอานั่ง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา พวกเรามาคุยเรื่องธุรกิจกันเลยดีกว่า แต่แล้วในตอนนั้นเลนก็ได้แนะนำตัวเสียงดัง ชาร์กมานั้นก็รู้ว่าเลนนั้นเป็นลูกชายคนโตของแคลน เอาเถอะ ไม่ว่าใครจะมาฉันก็ไม่เกี่ยงหรอก ว่าแต่ธุรกิจในครั้งนี้จะให้เท่าไหร่ล่ะ รีเซียที่ได้ยินแบบนั้นก็เริ่มการเจรจาทันที ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ รีเซียก็ได้วางแผนรับมือกับชาร์กมาเป็นที่เรียบร้อย อันดับแรกพวกเราจะต้องตัดสินชี้ขาดให้ไวที่สุด เพราะเงินที่พวกเรานำมามีเพียงแค่ 2,000 เหรียญทองเท่านั้น หากเกินกว่านี้พวกเราจะต้องเดินทางกลับไปที่เซมพาร์ตเพื่อนำเงินมาเพิ่ม และถ้าหากการเจรจายืดเยื้อมากเท่าไหร่ การทำศึกก็จะยิ่งแย่ลงเท่านั้น รีเซียก็บอกหัวใจหลักของการเจรจาในครั้งนี้ ก็คือการทำให้อีกฝ่ายคิดว่าได้ข้อตกลงที่คุ้มค่าแม้ว่าข้อเสนอนั้นจะต่ำเกินไปก็ตาม ตัดกลับมาที่การเจรจารีเซียก็ได้เสนอด้วย500เหรียญทอง ชาร์กมาที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก ฉันคิดว่าฉันได้ยินตัวเลขผิดไปหน่อยนะ มันต้องเติมศูนย์เข้าไปอีกตัวสิ หากได้ไม่ถึง 5,000 ฉันก็ไม่ยอมเจรจาด้วยหรอกนะ รีเซียที่ได้ยินแบบนั้นก็ขำ 5,000 เหรียญทองมันสูงกว่างบประมาณประจำปีของเมืองหลวงอีกนะคะ อีกอย่างฉันได้ยินมาว่าเมืองหลวงกำลังประสบปัญหาทางด้านการเงิน รีเซียก็ได้เสนอด้วย800เหรียญทอง ชาร์กมาที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ลุกขึ้น พร้อมกับที่บอก งั้นเราก็ไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วล่ะ พอพูดจบชาร์กมาก็เดินหนีไปทันที รีเซียที่เห็นแบบนั้นก็บอกพวกเขาทุ่มเงินหมดตัวแล้วจริงๆ รีเซียก็ได้เสนอเงินไป 1,000 เหรียญทอง ชาร์กมาที่ได้ยินแบบนั้นก็ยอมตกลงทันที แต่แล้วในตอนนั้นเลนก็ได้พูดขึ้นมาว่า อะไรกันมีแต่พวกขี้เหนียวกันทั้งนั้น พวกเราพกเหรียญทองมาตั้ง 2,000 เหรียญทองเลยไม่ใช่หรือไง ยกให้พวกเขาไปทั้งหมดนั่นแหละ ฉันไม่อยากจะให้ใครมาดูถูกกำลังทรัพย์ของเซมพาร์ตไปมากกว่านี้หรอกนะ เอาที่ได้ยินแบบนั้นก็แทบช็อก ชาร์กมาที่รู้แบบนั้นก็ไม่พอใจที่พวกเอาบังอาจมาหลอกเขาแบบนี้ เอาที่เห็นแบบนั้นก็ได้เสนอที่จะจ่าย 2,000 เหรียญทองให้กับชาร์กมา แต่ชาร์กมาก็ไม่ยอมรับเอาไว้ เพราะสิ่งที่ทำเมื่อกี้มันนั้นไม่ต่างอะไรจากการดูหมิ่นเขาในฐานะรัฐมนตรีของฟาบาท แต่ 2,000 เหรียญทองฉันจะรับไว้ก็ได้ แต่ฉันจะรับให้กับเมืองหลวง อย่าลืมเงินในส่วนขอโทษของฉันด้วยล่ะ พอพูดจบชาร์กมาก็ได้เดินจากไป เอาก็ได้ถามกับเลนว่าทำไมถึงได้พูดแบบนั้น ทั้งๆที่จะปิดการเจรจาได้แล้วแท้ๆ เลนก็บอก เขาไม่ต้องการให้พวกชาร์กมามาดูถูกเมืองเซมพาร์ตที่เป็นเมืองการค้าของเขาไปมากกว่านี้ แต่ไม่ว่าเอาจะพยายามอธิบายไปมากแค่ไหน เลนนั้นก็ไม่ฟังอะไรเลย รีเซียที่ฟังอยู่นานก็ได้บอกให้ทั้งสองคนหุบปาก เรื่องที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะ จากนี้ก็มีแต่จะต้องแก้ไขเท่านั้นละนะ พอพูดจบรีเซียก็ได้วิ่งตามชาร์กมาออกไป รีเซียก็ได้ขอโทษชาร์กมากับการเสียมารยาทก่อนหน้านี้ แต่ชาร์กมาก็ไม่รับเอาไว้ และบอกให้รีเซียกลับไปเอาเงินที่เมืองเซมพาร์ตมาเพิ่มเถอะ รีเซียก็บอก ตัวของเธอนั้นยังมีเงินอยู่ พอพูดจบรีเซียก็ได้ถอดชุดพร้อมกับเครื่องประดับที่ใส่ออก และมอบให้กับชาร์กมา เอาที่วิ่งตามมาก็ได้รีบเอาเสื้อไปคลุมให้กับรีเซียทันที รีเซียก็บอกชุดและของประดับพวกนี้เธอซื้อมาจากร้านค้าในเมืองหลวง มันนั้นมีราคาอยู่มาก หากนำไปขายก็น่าจะได้สัก500เหรียญทองอยู่ ค่ารับใช้พอได้ประเมินก็บอกว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ ชาร์กมาที่เห็นว่ารีเซียทุ่มสุดตัวก็เลยยอมตกลงอีกครั้ง ชาร์กมาก็ถามกับเลน ฝ่ายแคลนมีความจงรักภักดีต่อองค์จักรพรรดิหรือไม่ เลนก็บอกว่าไม่มี เพราะสักวันหนึ่งเราจะทำให้แคว้นมิไซอันเป็นเอกราช เอาที่ได้ยินแบบนั้นก็หนักใจ แต่ชาร์กมาก็ไม่ได้โกรธอะไร ซื่อตรงดีนี่ แต่ตอนที่ไปเจรจากับแคว้นพาราไดระวังคำพูดไว้หน่อยก็ดีนะ จากนั้นพวกเอาก็ได้กลับมาที่พัก เอาก็ขอบคุณทุกคนที่ทำให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ถึงจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่พวกเราก็ทำสำเร็จแล้วนะครับ แต่แล้วรีเซียก็ได้พูดขึ้นมาว่าปัญหาหรอคะ มันนั้นไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ ทุกอย่างเป็นไปตามที่ดิฉันคิดเอาไว้เลยค่ะ เอาที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจพร้อมกับที่ถาม เรื่องนั้นมันหมายความว่ายังไงหรอครับ รีเซียที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้ม
なんとかなってよかったです。
トラブル？いいえ、最初から最後まで全て思惑通りでしたわ。
え？それはどういうことですか？